สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้เราจะมา พูดถึงเรื่องการสร้างพลังงานของตัวนาฮิดะและตัวหมอไปกันนะครับหลายคนคงจะได้ยินมาแล้วนะทุกคนนะว่าถ้าหากจะใช้เป็นตัว generate พลังงานเนี่ย สำหรับทีมพืชนะครับ ไม่ว่าจะไปเล่นคู่กับพี่แต้มหรือว่าพี่ติ๊กหรืออะไรก็ตามนะทุกคนนะนาฮิดะจะทำได้ดีกว่านะครับ ตัวพืชอื่นๆนะ จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะทุกคน หลักการคือนาฮิดะนะครับ จะสร้างพลังงานได้นะครับ จะได้จากดอกเปรี้ยนะ เวลาเราแปะพืชไปอย่างเงี้ยปุ๊บเห็นไหมจะยังไม่มีพลังงานเกิดขึ้นมานะครับ แต่ทันทีที่เราทำให้มันเกิดดอกเปี้ยก็คือผสม combo เข้าไปครับเนี่ยจะเกิดออกมา 3 เม็ดแบบนี้ครับ ดูนะทุกคนนะ เปรี้ยครั้งที่2นะครับ จะยังไม่มีนะครับ เสร็จแล้วก็ เนี่ยเปรี้ยครั้งที่3ถึงจะมาอีก1เม็ดนะครับเปรี้ย1ครั้งนะครับ ดูนะครับทุกคนครับ ตีเข้าไปนะ สังเกตนะครับ จะยังไม่มีออกมานะครับ ยังไม่มีออกมานะครับ1ดอกนะครับ ทุกคนครับ1ดอกนะครับ แล้วก็ ยังไม่ออกมาอีกเพิ่งจะออกมาเห็นไหมทุกคน มันไม่ได้ออกมาทุกเปรี้ยนะครับ มันไม่ได้ออกมาทุกเปรี้ย การสร้างอนุธาตุของนาฮิดะนะครับ มันมีความพิเศษคือเราต้องทำให้เกิดดอกเปรี้ยนะครับ ก็คือเราต้องทำ combo ใส่ศัตรูที่โดนสแตมป์ดอกไม้เอาไว้นะทุกคน แล้วก็จะทำให้เกิดอนุธาตุขึ้นมานะครับ หลังจากที่มันเปรี้ยเนี่ย3เม็ดนะครับ แต่ว่าการสร้างอนุธาตุของนาฮิดะจะมี internal cooldown 7 วิครับ หมายความว่ามันเปรี้ยได้เนี่ยทุกๆ 2.5 วินะทุกคนนะ ดังนั้นเราต้องทำให้เกิดดอกเปรี้ย3 ครั้งครับ 3 ครั้งนะครับ ให้มันครอบคลุม 2.5 วินะครับ คูณ 3 มันจะได้ 7.5 วินะ ถึงจะสามารถ generate พลังงานรอบที่ 2 ออกมาได้นะครับ ซึ่งต่อให้การใช้งานจริงเนี่ย เราจะรัวขนาดไหนครับ อย่างที่ทุกคนเห็นนะ มันจะสร้างได้นะครับ จริงๆเนี่ย ก็ประมาณ 8-9 วิครับ ถึงจะสร้างรอบที่ 2 ออกมาได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ประมาณ 8-9 วิครับนาฮิดะจะสร้างอนุธาตุได้ 3 เม็ดนะ ต่อ 8-9 วินะครับ3 เม็ดต่อ 8-9 วิเท่านั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับความรัวของเราว่าเราสามารถทำ combo ได้ต่อเนื่องขนาดไหนนะครับ ถ้าเราทำ combo ได้ไม่ต่อเนื่อง ก็จะช้าไปอีกนะครับ ก็จะช้าไปอีก ส่วนการสร้างพลังงานของหมอไปนั้นง่ายๆครับ เราแค่กด skill ยัดเข้าไปครับ มันก็จะสร้างออกมาเลย 3 เม็ดนะครับแล้วก็มีโอกาส 50% ที่จะสร้าง 4 เม็ดนะครับ แต่ว่า skill ของหมอไปจะมี cooldown อยู่
良药苦口啊！
10 วินะครับทุกคนครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ของหมอไปเนี่ยจะสร้างได้10วิต่อ3เม็ดครับ10วิต่อ3เม็ดดังนั้นเนี่ยในการสร้างพลังงานนะครับไม่ว่าจะเป็นนาฮิดะหรือว่าหมอไปนะทุกคนนะจริงๆแล้วก็สามารถสร้างพลังงานได้พอๆกันครับไม่ได้แบบ
酥酥麻麻的。
เร็วกว่ากันไปเท่าไหร่นะเร็วกว่ากันไปเท่าไหร่ แต่จริงๆแล้วในการใช้งานมันจะไม่เหมือนกันครับทุกคนครับ
好像有点痛啊。
เพราะว่าตัวของ
是药三分毒。
หมอไปเนี่ยเวลาเราจะให้มัน generate พลังงานครับเราต้องคอยสลับตัวออกมาเพื่อมากด skill นะถ้าในทุกๆ10วินะครับเราไม่กดหมอไปออกมาเพื่อกด skill มันก็จะยังไม่สร้างพลังงานนั่นเองครับแต่ว่านาฮิดะเนี่ยเราเล่น off field ได้ครับเราแปะดอกไม้ไว้นะทุกคนนะแล้วเราสลับออกไปครับเอาตัว DPS ยืนตีนะยังไงระหว่างที่ตีครับมันก็สร้างพลังงานแน่ๆอยู่แล้วครับ
别逃哟！
เพราะว่าตัวของดอกเปี้ยมันสามารถทำ off field ได้นะทุกคนนะนี่นะครับเราก็แปะไปอย่างเงี้ย
快点投降吧！
สังเกตว่า เดี๋ยวพลังงานมันก็จะสร้างออกมาเองโดยที่พี่ไม่ต้องไปเปลี่ยนเอาตัวของนาฮิดะออกมาข้างนอกครับแต่หมอไปเนี่ยเราต้องจำไว้ว่าทุกๆ10วิเราต้องสลับออกมากด
是药三分毒。
skill ครับ ไม่อย่างนั้นเขาก็จะไม่สร้างพลังงานนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย
该垫一垫。
ในการ generate แบตเตอรี่นะครับให้กับทีมพืชนะ
这里呀。
ไม่ว่าจะเล่นกับพี่แต้มหรือว่าตัวของตัวอื่นครับตัวของนาฮิดะเลยสร้างพลังงานได้ง่ายกว่านั่นเองนะ
别逃哟！
เช่นพี่ยกตัวอย่างนะถ้าสมมุติว่าตัว DPS พี่คือคาเวนะครับทุกคนครับ พี่ก็
财雨留红。
กด skill ของหมอไปไปแบบนี้เนาะ
区区西
จึ๊บเสร็จแล้วพี่ก็เอากวีมากด
障碍清除，工程开始。
skill ulti นะครับทุกคนครับตีตีตีเข้าไปนะครับสังเกตเนี่ยจังหวะแบบเนี้ยพี่จะไม่ได้รับพลังงานเพิ่มเติมนอกจากพลังงานที่กวีมันจัดการเองนะครับพี่ต้องคอยสลับหมอไปมากด skill แล้วก็เอากวีกลับมาตีนะครับแต่ถ้าเอากวีออกไปตัวของ
障碍清除。
ulti กวีมันก็จะโดนตัดออกนะทุกคนนะถ้าเราสลับไปเป็นหมอไปครับ มันก็เลยทำให้ตัวกวีเนี่ยมันจะต้องตีจนจบ rotation ของเขาก่อนอ่ะมันถึงจะสลับไปเป็นหมอไปมากด skill ได้ครับ มาดูนาฮิดะบ้างนะ
财，
แปะเข้าไปนะครับ
知识成景。
障碍清除，看好了。
นี่แน่ป้าบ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 นี่แน่ครับทุกคนครับ
来吧。
ตีเข้าไปเรื่อยๆนะครับตีเข้าไปเรื่อยๆนะครับ เป็นยังไงเอ่ย
得欣赏美是一种好的品。
ตัวละครที่ทดสอบให้ทุกคนดูนะครับก็จะมี Energy Recharge อยู่ที่ 139 เนาะ ที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้นะครับสังเกตว่า ฝั่งของนาฮิดะเนี่ย มันจะเลยนะครับกรอบสี่เหลี่ยมขึ้นมาอยู่นิดนึงนะทีมนาฮิดะจะเลยกรอบสี่เหลี่ยมขึ้นมานิดนึงครับในขณะที่ฝั่งของทีมหมอไปเนี่ยมันจะตรงกับกรอบสี่เหลี่ยมพอดีนะ มันจะตรงกับกรอบสี่เหลี่ยมพอดี ก็สรุปได้ว่านาฮิดะเจนพลังงานได้เยอะกว่านะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าจะเยอะกว่าแบบเยอะกว่าจริงๆเยอะกว่าเยอะอะไรอย่างนี้หรอกนะทุกคนนะมันก็จะได้ประมาณนิดนึงเท่านั้นแหละนะครับซึ่งในการใช้งานจริงอ่ะพี่บอกเลยว่า มันความรู้สึกที่ให้มันไม่ค่อยต่างกันหรอกนะแบบประมาณแบบนี้แหละแต่ว่ามันช่วยเติมส่วนที่ขาดหายได้เช่นสมมุติว่า ตัวละครตัวนี้ต้องใช้180แต่ว่าเรามีแค่170อะไรอย่างเงี้ยนาฮิดะมันก็จะช่วยได้ดีกว่านะครับในขณะที่หมอไปเนี่ยก็ต้องแบบมาคอยกด skill ด้วยนะครับถ้าลืมกด skill มันก็ไม่ได้อะไรเงี้ยขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ